เพลงที่ 10 เพลงบูชานักรบ ชายใช้ท่ารำจันทร์ทรงกรดและท่าขอแก้ว ปฏิบัติ 1 2 3 4 5 6 7 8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  หญิงใช้ท่าขัดจางนางและท่าล่อแก้ว ปฏิบัติ 1 2 3 4 5 6 7 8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 